ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณ15วันที่จะชี้แจงนะคะก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมา ว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าดิฉันตั้งใจทําเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกๆคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะ,นะคะ ก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความตั้งใจเป็นความพยายามเกินเกินหนึ่งร้อยเซนะนะคะที่ที่จะทําเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลยนะคะแล้วก็คิดอย่างเดียวว่าทํายังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวาย ทำยังไงที่จะไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้า,าพูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสียเ,เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่าไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะเพราะฉันก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ยชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องอขอขอบคุณนะคะทุกๆท,ท่านที่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอ,อตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบยากไม่ขาดสายข,ขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ไมไมถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจเต็มครบ100%นะคะพร้อมที่จะ ทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตําแหน่งไหนก็ตามอยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งเหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทําเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ